ถนนสายเล็กสายหนึ่งตัดทุ่งนากว้างไกลในต่างจังหวัด สองข้างทางเป็นทุ่งโล่ง ยามค่ำคืนยิ่งเงียบวังเวง จนได้ยินเสียงฝนตกกระทบหลังคารถชัดเจน นั่นคือเส้นทางที่มิวเลือกใช้กลับบ้าน หลังไม่ได้เจอแม่มาเกือบ10 ปี เพราะทำงานที่กรุงเทพ มิวไม่รู้ว่าเส้นทางนั้นชาวบ้านไม่กล้าขับผ่านกันในยามค่ำคืน โดยเฉพาะช่วงหน้าฝน และโดยเฉพาะถ้ามันคือถนนข้างนายายเขียว ยายเขียวสมัยก่อนเป็นคนมีฐานะ บ้านแกมีนาเป็นของตัวเอง เรียงเป็นแนวยาวสุดลูกหูลูกตา แต่นานวันเข้าอายุที่มากขึ้นกับโชคชะตาที่โหดร้าย ผัวกับลูกๆ แกค่อยๆทยอยตาย เหลือยายเขียวที่เฝ้าบ้านอยู่คนเดียว จนวันหนึ่งแกหายไปจากหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าเข้าไปดู แม้แต่เดินผ่านนาของยายเขียวในเวลากลางคืน ชาวบ้านเล่าว่าแกกลายเป็นผีโพง วิญญาณเล่ร่อนที่กินของคาว พวกหนู กบ งู ยิ่งเวลาตอนกลางคืนจะเห็นแสงสีเขียวลอยวนแถวบ้านแกกับกลางนาเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังมองอยู่ มิวไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ เขาขับรถกลับบ้านด้วยใจตื่นเต้น ไม่ได้มาบ้านนาน คิดถึงแม่ ระหว่างขับผ่านทุ่งนา มองไปเห็นแต่ความมืดกับฝนที่กระหน่ำ กระจกรถพร่ามัวจนต้องชะลอ จังหวะนั้นเองไฟหน้ารถข้างหน้าเห็นอะไรบางอย่างยืนอยู่กลางถนน หญิงแก่ผมยาวเปียก ยืนอยู่กลางถนน มีดวงตาสีเขียว มีแสงออกจากปาก มิวเบรกกระทันหัน หัวใจแทบหลุดออกจากอก แต่ก่อนที่จะทันทำอะไร ยายคนนั้นพุ่งตรงเข้ามาที่รถ เสียงฝ่ามือกระแทกฝากระโปรงหน้า เสียงขูดเล็บกับกระจก เสียงกรีดร้องแหลมต่ำดังก้องไปทั่ว มิวเหยียบคันเร่งสุดแรง รถกระเด้งไปตามหลุมน้ำขัง แต่ในกระจกมองหลัง เขายังเห็นยายคนนั้นวิ่งตามอย่างไม่หยุด ยิ่งฝนเทลงมาหนัก แสงสีเขียวยิ่งขึ้นชัดเจน มิวรอดออกมาได้ แต่จนถึงวันนี้เขาไม่กล้าผ่านถนนเส้นนั้นอีกเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคอีสาน เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบ มีทุ่งนา ลำห้วย และป่าไผ่ล้อมรอบ แต่ก็มีคำเตือนที่เด็กๆในหมู่บ้านต้องจำให้ขึ้นใจอย่าไปแอบดูบ้านยายไหมตอนกลางคืน ยายไหมเป็นหญิงชราอายุร่วม 80 ปี อาศัยอยู่เพียงลำพังที่ชายป่าท้ายหมู่บ้าน ไม่มีญาติ ไม่มีเพื่อน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เขาว่ากันว่ายายไหมไม่ชอบกินข้าว แต่ชอบกินของดิบๆ และเวลาใครเอาไก่ไปปล่อยแถวบ้านแก มันมักจะหายไปหมด ตัวเอกของเรื่องคือเบิร์ตกับโอม เด็กม.ต้นสองคนที่ชอบลองของ ชอบเรื่องลี้ลับ คืนวันหนึ่งพวกเขาแอบปั่นจักรยานออกจากบ้านตอนเกือบ5 ทุ่ม มุ่งหน้าไปทางบ้านยายไหมด้วยความอยากรู้อยากเห็น เพราะเพื่อนในห้องเล่าว่าเคยเห็นยายไหมแทะกระดูกไก่สดเหมือนหมา สองคนจอดจักรยานหลบไว้ในพงหญ้าแล้วค่อยๆย่องเข้าไปใกล้บ้านไม้ทรุดโทรมของยายไหม ตรงหน้าต่างมีแสงไฟตะเกียง สลัวสลัวลอดออกมา เบิร์ตกับโอมค่อยๆขยับ ตาแนบช่องไม้ แล้วสิ่งที่เห็นทำให้ทั้งสองแทบล้มตึงด้วยความช็อก ยายไหมกำลังนั่งอยู่บนพื้น หน้าของแกเปื้อนเลือด มือเหี่ยวๆกำลังควักเครื่องในไก่ดิบๆ ออกมากิน เสียงเคี้ยวกรอบๆดังลอดออกมา พร้อมเสียงหายใจแหบแห้ง อยากรู้ใช่ไหม เด็กนั่นมันอร่อยกว่านี้อีก เบิร์ตกับโอมผงะถอย แต่จู่ๆประตูบ้านก็เปิดเอง เสียงดังปั้ง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เงาของยายไหมยืนอยู่หน้าประตู พวกเขาหันหลังแล้ววิ่งสุดแรงเกิด เสียงขากระเพกกระเพกตามมาติดๆ จนกระทั่งล้มคะมำใกล้ลำห้วย โชคดีโอมพกพระติดตัว เขาหยิบขึ้นมาชูสูงแขน เสียงนั้นจึงหายไป วันต่อมาทั้งหมู่บ้านแตกตื่นเพราะพบซากไก่เป็น10ตัวถูกทิ้งไว้หน้าบ้านยายไหม แต่ยายไหมหายตัวไปไม่มีใครพบเธออีกเลย แต่ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง ถ้าเธอยังอยู่ในป่า ก็อาจกำลังกินของสดๆ อย่างเงียบๆ เหมือนคืนที่เด็กสองคนนั้นแอบไปดู พี่ครับ ผมเจอจริงๆนะครับ ไม่ได้เมา ไม่ได้หลอน ผมขับแกร็บส่งของอยู่แถวแถวหลักสี่งามวงวาน แล้วคืนนั้นผมจำได้แม่นเลย ขับประมาณตี 2นิดๆ ผมกำลังจะกลับหอ ขับเลียบคลองประปา เพราะมันลัด รถน้อย วิ่งไว ตรงช่วงคลองมันเงียบๆ ไฟก็มืดๆ บางต้นดับ บางต้นก็กระพริบ ผมขับไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งเหมือนมีคนขี่จักรยานอยู่ด้านซ้ายมือ ตอนแรกผมคิดว่าคนออกกำลังกาย หรือไม่ก็ขี่รถกลับบ้าน เสื้อเชิ้ตสีขาว เก่าๆ มอมแมม มีรอยเลือดตรงช่วงคอ กระเป๋ากางเกงด้านหลังเหมือนมีเศษอะไรดำๆติดอยู่เต็มไปหมด แต่พอผมขี่เทียบใกล้เข้าไป ผมเริ่มเอะใจ เพราะจักรยานคันนั้นมันเก่าโคตรๆล้อเหมือนจะคด เสียงล้อมันดังคืดๆ แล้วคนปั่นคือแบบไม่มีหัวครับพี่ แล้วไหลกลับหลังโยกไปโยกมาเหมือนคนหมดแรง ผมตกใจแทบขี่รถล้ม พยายามเร่งหนี แต่เหมือนจักรยานมันเร่งตามทัน ผมได้ยินเสียงล้อมันขูดกับถนนดังมาเรื่อยๆ เหมือนจะตีคู่กับผมให้ได้ แล้วจู่ๆไฟหน้ารถของผมก็กระพริบวูบหนึ่งเหมือนจะดับ ผมไม่หันกลับไปดูแล้วเร่งเต็มที่อย่างเดียว พอถึงสามแยก ผมก็เลี้ยวเข้าเส้นหลัก ไม่มองอะไรทั้งนั้น จนมีรถสวนมา ผมถึงค่อยโล่งอก พอมาถึงหอ ผมลอง search ดูเน็ต เจอเลยพี่ มีคนเล่าให้ฟังว่ามีจักรยานหัวขาดอยู่แถวนั้นจริงๆ ผมไม่รู้ว่าพี่จะเชื่อไหม แต่ผมไม่กล้ากลับไปใช้เส้นนั้นอีกเลย
2 เดือนก่อนมีเหตุวินทะเลาะกันเพราะแย่งลูกค้า อีกฝ่ายตามไปดักตอนกลางคืนแล้วใช้มีดตัดคออีกคนเสียชีวิตคาที่ วันนั้นผมรถเสียครับ สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดเลยต้องนั่งรถกลับบ้านเอา ผมลงที่หน้าปากซอยตอนประมาณ4 ทุ่มกว่า กะว่าจะต่อวินมอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอย เพราะบ้านผมอยู่ลึกพอสมควร แต่พอไปถึงจุดวินไม่มีวินสักคันเลยครับ ทั้งถนนมืด เงียบ มีผมเพียงคนเดียวยืนอยู่ตรงนั้น ผมเลยบ่นกับตัวเองเบาๆ แบบหงุดหงิด แม่งไปไหนกันหมดวะ สงสัยรวยกันหมดแล้วมั้ง ไม่เกิน10 วินาที มีวินคันหนึ่งขี่เข้ามาช้าๆ รถเก่าๆ ไฟหน้าสั่น เสียงเครื่องกระตุกเหมือนจะดับ คนขับเป็นชายตัวใหญ่ ผิวคล้ำ ใส่เสื้อวินเก่าๆ ขี่มาหยุดตรงหน้าผมพอดี เขาไม่พูดอะไรเลย ผมก็แค่บอกชื่อซอยกับบ้านเลขที่ เขาพยักหน้าแล้วขับพาผมไปถึงหน้าบ้านแบบเงียบๆ พอถึงผมหยิบเงิน 60 บาทให้ บนป้ายที่วินเขียนไว้ 50 บาท ผมเลยบอกแค่ว่าไม่ต้องทอนครับ ขอบคุณนะครับ เขารับเงินเงียบๆ แล้วขี่ออกไป ผมหันหลังจะไขกุญแจเข้าบ้าน แต่พอได้ยินเสียงเครื่องยนต์รถเขาขับออกไป ผมก็เผลอหันไปมองอีกที แล้วผมก็ช็อก เพราะผมไม่เห็นหัวของวินคนนั้นเลยครับ เห็นแต่ตัวกับเสื้อวินที่พาดบนบ่า ตรงคอเสื้อว่างเปล่า ไม่มีหัว ไม่มีหมวก ไม่มีอะไรเลย ผมขนลุก รีบไขกุญแจเข้าบ้าน ปิดประตูแน่น ทั้งกลัว ทั้งงง คืนนั้นผมไข้ขึ้น นอนไม่หลับเลยครับ เช้าวันรุ่งขึ้น ผม search หาข่าวในหมู่บ้าน แล้วก็เจอเรื่องที่ทำให้ผมนั่งนิ่งไปหลายนาที 2 เดือนก่อน มีเหตุวินทะเลาะกัน พอแย่งลูกค้า อีกฝ่ายตามไปดักตอนกลางคืน แล้วใช้มีดตัดคออีกคนเสียชีวิตคาที่ ในชุดวินที่หน้าปากซอย ข่าวลงหน้าหนึ่งออนไลน์กันไปทั่ว แต่ผมไม่รู้เลย เพราะตอนนั้นผมไปเที่ยวต่างประเทศกับที่ออฟฟิศพอดี ผมไม่รู้คืนนั้นผมนั่งรถใคร แต่ผมรู้ว่าไม่ใช่คนเป็นแน่นอน
พอถึงวันเดียวกันของทุกปี มักจะมีคนเห็นขี่วนอยู่เส้นนั้น เหมือนยังหาคู่แข่งอยู่ ไอ้เหน่ง หนุ่มวัย 28 ปี เป็นเด็กซิ่งในย่านบางใหญ่ ชอบแต่งรถขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวตอนกลางคืน คืนไหนไม่มีเพื่อนซิ่ง ก็จะขับวนเล่นในเส้นทางเดิมๆ จนชินทั้งเส้น บางใหญ่ บางคูเวียง ถนนค่อนข้างเปลี่ยว มีไฟถนนแค่ช่วงๆ เพราะเลยจากชุมชนไปจะเจอแต่ไร่กับกำแพงวัด คืนนั้นเหน่งเพิ่งกลับจากร้านข้าวต้ม กะจะแวะสูบบุหรี่หน้าวัดเก่าแถวบางคูเวียง วัดนี้ร้างมานานไม่มีคนอยู่ แต่มีกำแพงสูงเกือบ2 เมตรขวางอยู่ เขาเร่งเครื่องวิบากคู่ใจ เสียงท่อแต่งดังสนั่นไปทั้งทาง จนมาถึงทางโค้งหน้าวัด จู่ๆก็มีเสียงเครื่องยนต์อีกคันดังกระชั้นตามหลังมา ฮึมาคนเดียวไม่ใช่หรอวะ เหน่งเหลือบมองกระจกเห็นไฟหน้ารถอีกคันอยู่ห่างไม่กี่เมตร พอเขาเร่งเครื่องคันนั้นก็เร่งเครื่องตาม พอเขาเบาคันนั้นก็เบาเหมือนกัน เหมือนจะเล่นเกมจิตวิทยา เหน่งเลยลองขี่แกล้งๆเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวารถด้านหลังก็เลียนแบบเป๊ะ เขาเริ่มหงุดหงิดเลยตะโกนออกไป เฮ้ยอยากจะแข่งเหรอ ได้เลยน้อง เขาบิดเต็มแรง รถพุ่งไปอย่างเร็ว แต่เสียงคันข้างหลังก็ยังตามติดไม่ห่าง เหน่งเริ่มรู้สึกแปลก เพราะเสียงเครื่องยนต์นั้นมันไม่ใช่เครื่องยนต์รุ่นใหม่ แต่มันคือเสียงมอเตอร์ไซค์เก่าๆ แบบ2จังหวะ เสียงคล้ายๆ Honda แตงโม หรือยามาฮ่า X ที่ไม่มีใครขี่มานานแล้ว เมื่อใกล้ถึงหัวโค้งหน้าวัด ซึ่งมีกำแพงปูนสูง เหน่งตั้งใจจะเบรก แต่คันข้างหลังพุ่งแซงขึ้นมา ขี่สวมหมวกกันน็อกเต็มใบ เสื้อคลุมยาวถึงเข่า มือเกาะแฮนด์แน่น แต่ไม่มีขา ก่อนที่เหน่งจะตะโกนทัน เขาต้องเบิกตากว้าง เพราะรถคันนั้นพุ่งเข้าไปในกำแพงวัดอย่างทะลุทะลวง ไม่มีเสียงชน ไม่มีเศษปูนกระเด็น ทุกอย่างเงียบกริบ เขารีบเบรกตัวโก่ง ขาสั่น ใจเต้นโครมคราม หันไปมองกำแพงวัดก็ยังอยู่ดี ไม่มีร่องรอยอะไรสักนิด หลังจากวันนั้น เหน่งไม่กล้าใช้เส้นทางนั้นอีกเลย และพอไปถามใครแถวนั้น ถึงได้รู้ว่าเมื่อ10 ปีก่อน มีเด็กแว้นคนหนึ่งขับรถมาชนกำแพงวัดตาย พอถึงวันเดียวกันของทุกปี มักจะมีคนเห็นขี่วนอยู่เส้นนั้น เหมือนยังหาคู่แข่งอยู่ รู้สึกว่ามีเสียงคนเดินตาม แกหยุดเดิน เสียงก็หยุด พอเดินต่อ เสียงก็เดินตามอีก เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อสมัยก่อน ตอนที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ บ้านอยู่ไกลลิบจากวัด ถนนเป็นดินแดง ไม่มีแสง ไม่มีไฟ มีแต่ตะเกียงเจ้าพายุ ตัวเอกของเรื่องชื่อลุงเผือก เป็นคนบ้านนอก แถวแถวจังหวัดอ่างทอง แกชอบลิเกมาก เรียกว่าถ้ามีงานเล่นที่ไหน ไม่เคยพลาดเลย คืนนั้นที่ท้ายวัดหมู่บ้าน มีลิเกคณะดังมาเล่น ชาวบ้านไปกันทั้งตำบล ลุงเผือกก็ไม่พลาด แกถือกระติกน้ำกับเสื่อผืนเดียวไปถึงหัวค่ำดูเพลินจนลืมเวลา พอเลิกก็ปาเข้าไปประมาณตี 2กว่า ทางกลับบ้านของลุงเผือกต้องผ่านทุ่งนากับป่ากล้วย ทางเดินเลียบคลองไม่มีบ้านคนเลย เดินไปได้สักพัก ลุงเผือกรู้สึกว่ามีเสียงคนเดินตาม แกหยุดเดิน เสียงก็หยุด พอเดินต่อ เสียงก็เดินตามอีก ตอนแรกก็คิดว่าคงเป็นคนดูลิเกเหมือนกัน แต่พอหันไปดูไม่มีใครเลย เดินมาเรื่อยๆ จนถึงป่ากล้วย ลุงเผือกเห็นชายแก่ใส่เสื้อขาว นุ่งผ้าขาวม้า ยืนก้มหน้าขวางทางอยู่ แกพนมมือไหว้แล้วพูดว่าขอผ่านทางหน่อยนะคุณตา ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้น หน้าไม่มีตา ไม่มีจมูก มีแต่รูดำๆ แล้วก็พุ่งเข้าใส่ลุงเผือก วิ่งไม่คิดชีวิตครับ ถือกระติก พุ่งลัดทุ่งกลับบ้านหัวใจจะวาย พอกลับถึงบ้าน แกไม่พูดอะไรเลย เข้าไปจุดธูปหน้าหิ้งพระ แล้วขอขมา ถ้าล่วงเกินสิ่งใดไป ขออโหสิกรรมด้วยเถิด พอรุ่งเช้า แกเอาไข่ต้ม3ฟอง กล้วยน้ำว้า1หวี ไปวางไว้หน้าป่ากล้วย แล้วจุดธูปบอกว่า เมื่อคืนผมแค่ผ่านทาง ไม่ได้จะลบหลู่ หลังจากนั้นแกไม่เจออีกเลย แต่เวลาไปดูลิเก ลุงเผือกไม่เคยกลับคนเดียวอีกเลย ตอนนั้นบริษัทที่ผมทำงานย้ายสำนักงานไปอยู่แถวปทุมธานี ผมต้องหาห้องพักใหม่ที่เดินทางสะดวกและค่าใช้จ่ายไม่สูง พอเริ่มต้นชีวิตจริงๆ จนกระทั่งวันหนึ่งผมไปเจอบ้านเช่าหลังหนึ่งในหมู่บ้านเก่าๆ หน้าบ้านโทรมๆหน่อย แต่ค่าเช่าถูกมาก แค่เดือนละ 2,000 บาท เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงสูงวัย แกชื่อป้านี แกบอกว่าบ้านเช่าว่างมานานแล้ว แต่ถ้าอยากเช่าก็เอากุญแจไปเลย ผมไม่ลังเล เพราะตอนนั้นเห็นว่าคุ้มมาก บ้านมี2ห้องนอน 1ห้องน้ำ อยู่ในซอยเงียบสงบ แกพูดทิ้งท้ายว่า ห้องสุดท้ายด้านในอย่าเปิดทิ้งไว้นานนัก วันแรกที่ย้ายเข้าไปไม่มีอะไรครับ บ้านดูเงียบๆ เย็นๆ อากาศถ่ายเทไม่ค่อยดี ผมเลือกห้องนอนด้านหน้า ส่วนห้องในสุดผมไม่ได้ใช้ ปิดทิ้งไว้เฉยๆ พอเข้าวันที่2ผมเริ่มรู้สึกตอนกลางคืนมีเสียงคนเดินอยู่ในบ้าน ทั้งที่บ้านล็อกจากด้านในหนาแน่น ผมคิดว่าอาจเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเสียงบ้านข้างๆ คืนต่อมาผมฝันว่าเดินอยู่ในบ้านหลังเดิมเนี่ยแหละ แต่ทุกอย่างกลับมืดสนิท ไฟเปิดไม่ติด เสียงฝีเท้าคล้ายๆเด็ก เดินอยู่ในห้องในสุด ผมเปิดประตูห้องนั้นในฝัน แล้วเห็นเงาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก้มหน้าอยู่ข้างตู้เสื้อผ้า ผมสะดุ้งตื่นเหงื่อแตกทั้งตัว แล้วก็พบว่าประตูห้องในสุดเปิดอ้าอยู่ ทั้งที่ผมจำได้ว่าล็อกไว้แล้ว ผมเริ่มไม่สบายใจ เลยติดกล้องวงจรปิดราคาถูกไว้ในบ้าน เพื่อจะได้ดูว่าเกิดอะไรขึ้น กล้องติดอยู่มุมห้องรับแขก มองเห็นไปถึงห้องในสุด คืนหนึ่งขณะที่ผมนั่งอยู่บนโซฟา อยู่ๆประตูห้องในสุดก็เปิดเองช้าๆ ผมตกใจมาก รีบลุกไปดู แต่ไม่เจออะไรเลย เช้าวันถัดมา ผมรีบเปิดกล้องย้อนหลัง เวลาประมาณตี 2กว่าๆ ผมเห็นเด็กผู้หญิงผมยาวคลานออกจากห้องในสุด ค่อยๆคลานผ่านกล้อง แล้วจางหายไปตรงหน้าห้องน้ำ ภาพในกล้องมันเบลอครับ แต่ผมเห็นเธอคลานสองมือ มีอะไรบางอย่างลากตามหลัง เหมือนเชือกหรือผ้าขาวๆ ผมตัดสินใจเปิดห้องนั้นดูอย่างจริงจัง ในเวลากลางวันห้องมืด อับ กลิ่นเหม็นอับแรงมาก ผมเจอตู้เสื้อผ้าเก่าๆ อยู่ในมุม เมื่อเปิดออก ผมพบกล่องไม้ขนาดใหญ่ วางอยู่ด้านใน ในกล่องนั้นมีตุ๊กตาเด็ก หน้าตาเหมือนจริงมาก วางอยู่ในชุดนักเรียน ใต้ตุ๊กตามีรูปถ่ายเก่าๆ ที่ดูเหมือนเด็กคนเดียวกัน ยืนยิ้มอยู่หน้าบ้านหลังนี้ มีภาพหนึ่งที่ทำให้ผมขนลุกคือ เด็กหญิงในภาพยืนจับมือกับใครบางคนที่ถูกตัดครึ่งตัวหายไปจากภาพ ใต้ภาพมีจดหมายเขียนด้วยลายมือบรรจงว่า ขอโทษ แม่ขอโทษ แม่จะไม่ย้ายบ้านอีกแล้ว แม่จะอยู่เป็นเพื่อนหนูตลอดไป คืนนั้นผมตัดสินใจไม่นอนครับ รอตี 2และเปิดกล้องดูตรงๆ ภาพที่เห็นคือประตูห้องในสุดเปิดออกช้าๆ เด็กหญิงคนเดิมยืนอยู่หน้าห้อง มองกล้องตรงๆ แล้วเดินมาทางผมที่นั่งอยู่ตรงหน้าจอ หน้าจอภาพกระตุกแล้วดับไป ผมรีบเก็บของ เช้ามาโทรหาป้าทันที ป้าเงียบไปนาน แล้วพูดเบาๆว่า ลูกฉันตายที่บ้านนี้ ฉันพยายามเก็บห้องให้เหมือนเดิม และเขายังอยู่ที่นั่น ยังไม่ไปไหน วันรุ่งขึ้นผมคืนกุญแจแล้วไม่กลับไปที่นั่น จนถึงตอนนี้ผมยังมีคลิปจากกล้องวงจรปิดอยู่ เวลาผมเปิดคลิปดูยังเห็นเธอยืนตรงหน้าห้อง ไม่พูดอะไร แค่ยืนมองตรงมา